และนี่ก็คือรวมกาวเฉพาะกิจ EP 27 ยังไงล่ะ <laughs> ใครที่กำลังตามหาร้านเติมเกม Arena Breakout แล้วก็ต้องนี่เลย applemint รับเติมเกม เติมง่ายเติมไวใช้เพียง UID ลดสูงสุดถึง 30% และยังมีบริการเติมเงินเกมมือถืออื่นๆอีกมากมาย ใครที่สนใจอยากไปเติมไปตามแล้วก็กดตาบเข้าไปที่ลิงก์ใต้ description ได้เลย ในการเล่นแผนที่ช่องเขาการบุกเข้ายึดบ้านพักริมชายหาด ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญอันดับต้นๆของการเล่นแผนที่นี้เลยทีเดียว เพราะนอกจากจะมีทรัพยากรให้ฟาร์มอย่างล้นเหลือแล้ว ที่นี่ยังเป็นจุดปะทะสำคัญที่พวกเราจะต้องจำเป็นที่จะต้องยึดเอาไว้ให้ได้เป็นอันดับแรก แน่นอนว่าภารกิจการยึดพื้นที่นี้จะต้องทำการให้ไวและก็เงียบเชียบ ชนิดที่เรียกได้ว่าศัตรูนั้นยังไม่ทันที่จะตั้งตัวอ้าว <laughs> ไวเกิน
โอ้โหอะไรวะน่ะ
สวัสดีพวกนายวันนี้ฉันมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆดีๆในการเข้าบวกกันมาแนะนำพวกนายแน่นอนว่าพวกนายเองก็คงจะต้องเคยเจอสถานการณ์ที่จะต้องเข้าชาร์จศัตรูหรือแม้กระทั่งศัตรูเข้าชาร์จเรา วิธีการก็คือเคลื่อนที่ไปทางด้านข้างเพื่อที่จะอ้อมไปทางด้านหลังเป้าหมายของเรา แน่นอนว่าในกรณีนี้ฉันจะทำให้ดูเป็นตัวอย่าง เฮ้ยจุ๊บ นี่ไงมันเป็นยังไง <laughs> โอเคมีอีกตัวหนึ่ง ฉันจะอ้อมไปด้านหลังของเขา อ้อมมาด้านหลังฉันอยู่ข้างหลังแกเฮ้ยหายไปไหนเฮ้ย เฮ้ย จบหลักสูตรเดียวกันมาซะได้ สวัสดีพวกนายวันนี้ฉันอยู่บริเวณบ้านพักริมชายหาดและที่พวกนายเห็นอยู่นี่ก็คือปฏิบัติการปิดประตูตีแมวนั่นเอง อย่างที่เห็นพวกเรากำลังทำการล้อมเข้าจับศัตรูที่พวกเราค่อนข้างที่จะมั่นใจว่าเขาอยู่ภายในบ้านพักแห่งนี้ หลังจากที่ดูทีดูท่ากันอยู่พักหนึ่งแล้วพวกเราก็ได้สันนิษฐานว่าพวกเขามีกันไม่เกิน4คนแน่นอนและนี่ก็เป็นข้อมูลที่ค่อนข้างที่จะสำคัญในการที่พวกเราจะปฏิบัติการปิดประตูตีแมวนี่ให้สำเร็จลุล่วงแน่นอนว่าเป็นข้อมูลที่ได้มาอย่างยากลำบาก และหลังจากที่พวกเราใช้เวลารอคอยศัตรูอยู่นานโขพวกเขาก็ยังไม่ออกมาสักที นั่นจึงทำให้พวกเราจะต้องเกียมที่จะใช้มาตรการขั้นเด็ดขาดแต่เดี๋ยวนะ เขาเริ่มที่จะขยับตัวแล้ว ในสถานการณ์แบบนี้แน่นอนว่าใครที่อดทนรอคอยได้นานกว่ากัน คนนั้นย่อมกำชัยชนะเอาไว้ในมือชนิดที่เรียกได้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งจะต้องพ่ายแพ้แก่ความอดรนทนไม่ได้ของตัวเองนั่นเอง แน่นอนว่าพวกเรานั้นได้วางกำลังอย่างรัดกุมชนิดที่เรียกได้ว่าจะไม่ปล่อยให้เขาหลุดลอดเล็ดผ่านง่ามนิ้วมือของเราไปได้เลยทีเดียวเชียว อุ๊ยอุ๊ยอะไรวะ พวกนายเคยได้ยินเรื่องเล่าเกี่ยวกับผู้ใช้ทักษะการหลบหลีกขั้นสูงนั่นหรือเปล่าที่เขาเล่ากันว่าไม่มีกระสุนชนิดใดสามารถทำ damage ให้กับหมอนั่นได้วันหนึ่งฉันก็ได้เจอเข้ากับตัวเองฉันถึงกับต้องอุทานว่า นี่มันโคตรซื่อบื้อเลย สวัสดีพวกนายตอนนี้ฉันอยู่ในแผนที่ช่องเขาและสถานการณ์ที่พวกนายเห็นอยู่นี้ค่อนข้างที่จะตึงเครียดเลยทีเดียวพวกนายอาจจะสังเกตเห็นได้ว่ามีซากมากมายที่นอนเรียงรายอาบแดดนับไส้เดือนกันอย่างสุขสบายอารมณ์อยู่นั่นก็ไม่ใช่ใครที่ไหนแต่เป็นเพื่อนร่วมทีมของเราแล้วก็เหล่า enemy ที่พวกเราบวกตึงด้วยเมื่อตะกี้นี้นั่นเอง และดังที่คำพังเพยโบราณที่ว่าสงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับจบทหารนั่นเป็นเรื่องที่ถูกต้องพวกเราทำการเช็คแล้วเช็คอีกว่ามีศัตรูอยู่บริเวณใกล้ๆแถวนี้อีกหรือเปล่า นั่นก็เพื่อให้แน่ใจว่าจะไม่มีใครแอบมา happy birthday เราขณะที่เรากำลังจุ่มหัวเพื่อที่จะเก็บกวาดเอาทรัพยากรกลับนั่นเอง โอเคเพื่อนฉันจะดูลาดเลาให้นายเอง โอเคเคลียร์ ทางนี้ก็ทางสะดวก นายเก็บอุ้ยอุ้ย เฮ้ยมันเป็นยังไงนี่น้ำสวนไง แน่นอนว่าเมื่อใดที่หากมีการยิงเปิดจุดกันขึ้นมาแล้วก็ ที่นั่นจะกลายเป็นศูนย์รวมของความบันเทิงเลยทีเดียว เนื่องจากศัตรูต่างได้ยินเสียงแล้วก็พากันแห่แหนเข้ามากันอย่างไม่ขาดสาย โชคยังดีที่พวกเราอยู่ในชัยภูมิที่เรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะได้เปรียบศัตรู เพราะว่ามีเพียงสองทางเท่านั้นที่จะเข้ามาจัดการกับพวกเราได้นั่นทำให้การตั้งรับของเรานั้นได้เปรียบศัตรูมากเลยทีเดียว ฉันค่อนข้างที่จะมั่นใจว่าเสียงที่ยิงอยู่นี้เป็นเสียงบอทที่ยิงใส่ศัตรูของเราแน่นอนว่าเขาต้องอยู่สักแห่งหนึ่งในทุ่งนาข้างหน้านี่ และสิ่งที่พวกเราทำได้ตอนนี้ก็มีเพียงแค่รอคอยศัตรูให้เข้ามาอย่างใจเย็น
ตอนนี้มีฝั่ง ตัวหนึ่งแล้วก็ตรงที่พี่ตายมีอีกตัวหนึ่งเนี่ยแจ๊ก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 แถวลงนา
แน่นอนว่าในจังหวะนี้ใครที่มีความสุขุมนุ่มลึกและมีความใจเย็นมากกว่ากันผู้นั้นย่อมเป็นผู้ที่กำชัยชนะเอาไว้ในมือ
อะไรปะร้องอะเมื่อกี้
A few minutes later.
มาสักทีเส เฮ้ย อุ้ยมาแล้วถ้าหากว่าวัดกันด้วยความสุขุมรอบคอบแล้ว คนที่วิ่งก่อนย่อมเป็นคนที่รับกระสุนและลงไปนอนกินดินแน่นอนอย่างเช่นหมอนี่เป็นต้นมันเป็นยังไงมันเป็นยังไงอุ้ยไม่ตุยเฮ้ย มาเซ มันเป็นยังไงเล่า <laughs> easy จัดเป็นไงเอื้อ ลืมไปเลยว่ามี snipe เฮ้ย ในการเล่นแผนที่ช่องเขาการบุกเข้ายึดบ้านพักริมชายหาดถือว่าเป็นสิ่งสำคัญอันดับต้นๆของการเล่นแผนที่นี้เลยทีเดียว เพราะนอกจากจะมีทรัพยากรให้ฟาร์มอย่างล้นเหลือแล้วที่นี่ยังเป็นจุดปะทะสำคัญที่พวกเราจะต้องจำเป็นที่จะต้องยึดเอาไว้ให้ได้เป็นอันดับแรกแน่นอนว่าภารกิจการยึดพื้นที่นี้จะต้องทำการให้ไวและก็เงียบเชียบชนิดที่เรียกได้ว่าศัตรูนั้นยังไม่ทันที่จะตั้งตัวอ้าว <laughs> ไวเกิน
โอ้โหอะไรวะน่ะ
ในเกม Arena Breakout จะมีสัญลักษณ์ท่าทางที่เป็นที่รู้กันว่าเมื่อใดที่ใครแสดงสัญลักษณ์นี้นั่นหมายถึงเครื่องหมายของสันติภาพนั่นเอง และอย่างที่พวกนายเห็นตอนนี้ฉันเจอเป้าหมายที่ฉันจะหยิบยื่นไมตรีให้และก็พร้อมที่จะเป็นเพื่อนกับเขาเฮ้ยจุ๊บเฮ้ยหวัดดีเพื่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจุ๊บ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 โอเค และตอนนี้ฉันกับเขาก็ได้เป็นเพื่อนกันเรียบร้อยอย่างที่นายเห็นว่าเขาไม่ทำร้ายฉันแน่นอนว่าสัญลักษณ์นี้ได้ผลดูสิ <laughs> โอเค <laughs> และจากการที่ฉันได้ยื่นมิตรไมตรีจิตให้กับพ่อหนุ่มคนนั้นนั่นทำให้เพื่อนของเขาได้เห็นความเป็นมิตรของฉันแล้วก็ตกลงที่จะไม่ทำร้ายกันเอาละฉันจะไปตามทางของฉันละเพื่อน ขอให้พวกนายโชคดีแล้วกัน หลังจากที่ได้อิ่มเอิบใจกับการได้สานสัมพันธ์และเป็นมิตรกับผู้อื่นฉันก็ได้เดินทางมาถึงหมู่บ้านกลางหุบเขา เอาละดูเฮ้ยเดี๋ยวนะฉันได้ยินเสียง นี่เนี่ยเจ้าบอทนี่วิเดี๋ยว หมอนี่ไม่ใช่บอทเดี๋ยว friendly friendly ฉัน friendly เฮ้ยฉัน friendly เฮ้ยมันเป็นยังไงฮะ ทำไมมันยื่นไมตรีแล้วมันไม่รับไมตรีกันอย่างนั้นเหรอ มันเป็นยังไง เดี๋ยวนะ มันเป็น เฮ้ยฉันอุตส่าห์ยื่นไมตรีให้แก่นายแล้วแท้ๆทำไมถึงทำกันได้เฮ้ย ดูจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ให้ด้วยละแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้า <laughs>